สวัสดีทุกคนเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวิวเดอร์ฟักนะครับและวันนี้นะครับผมเปิดคลิปกับลิเวอร์พูลกับการเจอกับนิวคาสเซิลครับทีมมหาเศรษฐีในฤดูกาลนี้ครับทุกคนวันนี้นะครับเดี๋ยวเราต้องเปิดบ้านต้อนรับทางด้านของนิวคาสเซิลนะครับผมเดี๋ยวมาดูครับว่าทีมที่ผ่านมาแล้วเนี่ยราวๆ 2-3 นัด เริ่มต้นใน part นี้นะครับผมจะเปิดหัวได้ดีแค่ไหนกับการต้อนรับการมาเยือนของทีมมหาเศรษฐีอย่างนิวคาสเซิลครับทุกคนเอาล่ะเดี๋ยวเราไปประเดิมเกมนี้กันแบบสวยงามครับก่อนอื่นเลยเซตตัวสำรองของเรานะครับลูอิสดังเข้ามาติดเป็นตัวสำรองเรียบร้อยรวมถึงราบิโอนและก็โคดี้กักโปนะครับผมฟาเมนโยนี่ก็มีหนีบอยู่นะเพราะยังขายไม่ออกเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะใช้เขาเป็นสำรองไปก่อนละกันทุกคนโอเคเราจะต้องเล่นกันแบบกระชั้นชิดมากๆครับทุกคนเหลือเวลาอีกไม่กี่วันแล้วครับจะปิดตลาดนักเตะและตอนนี้นักเตะที่เราต้องการยังไม่ครบองค์ประชุมนะยังเหลือตำแหน่งปีกที่ยังต้องการเข้ามาอีกครับทุกคนเป็นตัว rotation นะครับในตำแหน่งปีกขวารูอิสดังมาจี้ตูดแล้วนะครับแต่ต้องรอดูเลยครับทุกคนว่าวันนี้จะเล่นได้ดีแค่ไหนคิมินแจในตำแหน่งเซนเตอร์ตัวกลางไม่ได้เปลี่ยนไปไหนนะ แบ็กซ้ายที่น่าจับตามองคือดาวิดรามครับได้ลงอย่างต่อเนื่องเพราะว่าพี่แกเนี่ยโอ้โหเล่นดีมากในคลิปที่แล้วทุกคนเล่นดีจนใจหายนะแล้วก็เซต3ตัวหน้าก็เช่นเดิมครับบุโกโยซาก้าเคนแล้วก็ควาสเคเลียครับทุกคนเกมจะเริ่มครับนิวคาสเซิลเป็นฝ่ายเขี่ยเริ่มเล่นครับนัดแรกเปิดสนามไปอ่ะเสมอมา 0-0 ครับแล้วควาสเคเลียส่งให้ดาวิดรามเติมไปแล้วดาวิดรามหักเข้าด้านในดาวิดรามออกซ้ายเหมือนเดิมอู้ดาวิดรามเอาจัดๆแล้วดาวิดรามชิปเข้ามาแฮร์รี่เคนพักอกเข้าขวาแล้วแฮร์รี่เคนโอ้โหไม่ได้ยิงนะแม่เคนออกขวาไปบุโยซาก้าจี้ เท้าซ้ายซาก้าเท้าซ้าย แดนเบิร์นนี่ขาใหญ่มากๆครับบังอยู่เลย อู้เปิดแรกได้ดีมากๆครับอีซักแทงเข้ามาสวยๆไม่ล้ำหน้าหรือเปล่าวิวหลอกแล้วโดนไปก่อน 1-0 ลิเวอร์พูลโอ้โห ลูกนี้ตัวล้ำหน้ากันไม่ดีครับเซตกองหลังของลิเวอร์พูล อย่างที่บอกไปคือเซตกองหลังนี้มันมาจากนอกลีกหมดเลยทุกคน ดูครับชอตเตอร์เบกโอ้โหคือพยายามจะหยุดเพื่อจะดักล้ำหน้าแต่ว่าลูกนี้เนี่ยเห็นได้ชัดเลยว่าช้าไป1 step ครับ โอ้เป็นเรื่องของการสื่อสารเลยทุกคนทุกคนมาจาก ต่างทีมต่างลีกกันหมดเลยทุกคนก็กลายเป็นว่าเนี่ยครับการสื่อสารสำคัญจะจัดและโอ้โหจับล้ำหน้าไม่ดีแล้วเปิดตัวมาก็แย่นะครับเดี๋ยวโอ้โหอาจจะได้เห็นลูอิสดังในเร็วๆวันนี้ทุกคน ฝากมาแฮร์รี่เคนดึงมาแล้วควาสเคเลียเติมไปแล้วสวยๆควาสเคเลียหลุดมาแล้วสายกดไปโอ้โหชนคานโอ้โหควาสเคเลียลูกนี้ทะลุช่องไปดีมากปัดท้ายกับเฟรเซอร์โอ้โหตัวตันๆเหมือนกันแล้วควาสเคเลียวนมาควาสเคเลียจังหวะนี้ส่งให้แฮร์รี่เคนไปแล้วแฮร์รี่เคนหลุดมาไม่น่าจะล้ำหน้าแฮร์รี่เคนเข้าขวาแล้วแฮร์รี่เคนเอี้ยวขวายิงจังหวะนี้ลอดจากไปแล้วโอ้โหความคมของแฮร์รี่เคน โอ้โอกาสไม่เยอะแต่ว่าพี่แกจัดให้ลูกนี้โอ้โห เอาเรื่องกับลิเวอร์พูล ดูครับคือไม่ได้เร็วด้วยนะ คือไม่ได้เร็วแต่ลูกนี้นิ่งพอที่จะยิงให้มันลอดดากของนิกโป๊ปไปแบบชิวๆครับทุกคน โอ้คือคมมากครับลูกนี้ยิงเรียดๆครับนิกโป๊ปก็อย่างที่บอกไปคือผู้รักษาประตูตัวที่สูงๆเนี่ยมีปัญหาเรื่องของการ เล่นลูกเรียดๆอยู่แล้วครับโอ้โหและแฮร์รี่เคนครับ ประตูแรกของลีกมาแล้วนะ <laughs> หลังจากที่เกมที่แล้วเนี่ยบอดไปครับเล่นไม่ออกเลยนะก็ว่าได้แล้วจังหวะนี้รายาคว้างออกมาด้านขวาครับเทรนต์ฝากมาที่บูโยซาก้าบูโยซาก้าติดเครื่องไปแล้วยกให้แฮร์รี่เคนโอ้โหฝากมาสวยมากแฮร์รี่เคนจับหนึ่งทีแล้วแฮร์รี่เคนกดขวาไปเลยโอ้โหแต่ว่าลูกนี้มันโด่งข้ามคานไปหน่อย ด้วยความที่หน้าเป้ามันมีแฮร์รี่เคนคนเดียวครับแม่โอกาสที่แม่จะเลี้ยงทะลุไปก็ลำบากหน่อยก็เลยต้องขอยิงสักหน่อย แล้วกลับไปตั้งกันใหม่ครับที่ลองสตาฟปีนี้ก็ถือว่าเล่นได้ดีขึ้นครับแซมเมสซี่แมงแตะไปแล้วและเทรนต์ทันไม้ทับโซฟาจังหวะนี้โอ้โห แม่ไม่มีคนประกบเลยและอีซักเกือบทำลูกสุดยอดครับ แต่ว่ารายานี่ก็ไว้ใจได้เสมอจริงๆลิเวอร์พูลน่าจะต้องบีบให้หนักขึ้นครับเพราะว่าต้องการประตูครับ3แต้มแรกต้องมาเลยครับเกมแรกก็เสมอไปจูดเบลลิงแฮมแย่มาได้สวยๆจังหวะนี้แฮร์รี่เคนวิ่งสลับลายแล้วมาที่ซาก้าตรงกลางซาก้าดึงจังหวะซาก้าเห็นซ้ายโอ้แล้วโดนเสียบจานไม่ว่าอะไรโอ้โห ไปดันเสียบโดนบอลซะด้วยครับเห็นฝ่าเข้าด้านในจังหวะนี้แล้วรอเติมเป็นโอ้โหแฮร์รี่เคนหลุดมาแฮร์รี่เคนมาสวยๆแฮร์รี่เคนยิงโอ้โหคมกริบเลย ถึงแม้พี่ก็จะไม่ฟิตเหมือนสมัยหนุ่มๆแต่ว่าพอได้จบแล้วบอกได้เลยว่าโอ้โหมุมกริกเลยลูกนี้ ต้องชมเบลลิงแฮมครับโอเคนี่คือแบบ จมูกไวชิบเป่งอะหาแบบ จังหวะลายหนีได้ดีมากทุกคนแล้วก็พอมันได้ยิงเท่านั้นแหละไว้ใจได้มากๆบอกเลย2ประตูแล้วแฮร์รี่เคน คือเราจะเห็นว่า timing การเล่นน่ะไม่ได้หวือหวานะแต่ว่าพอได้จบแฮร์รี่เคนคือบอกได้เลยว่าเหนื่อย แล้วปั๊มเกือบได้แล้วแฮร์รี่เคนโอ้คึกคักจัดๆตอนนี้ส่งมาสวยครับอะไรครับ2นาทีแล้วโอ้แก้ press มาได้สวยครับจูดเบลลิงแฮมมาและยกขวามาเลยนี่ให้ทางด้านของบูโยซากาไม่ถึงแล้วก็หมดเวลาโอ้โห เป็นเกมที่ยากทุกเกมจริงครับลิเวอร์พูลในซีซั่นนี้ทีมยังไม่ค่อยลงตัวนะ แต่ว่าก็เข็นชนะ3แต้มมาได้ครับโอ้ชาบิอลอนโซก็ยังทำทีมอยู่ใน เรียกว่า performance ที่ดีครับเล่นไม่ได้ดีไม่ได้ perfect แต่ว่า3แต้มก็ถือว่าโอเคครับ และแฮร์รี่เคนวันนี้ก็2ประตูแต่ว่าเราจะเห็นแล้วว่าแฮร์รี่เคนเนี่ยยืนระยะ90นาทีทุกนัดไม่ไหวแน่ๆว่าตอนนี้พี่แกก็เริ่มแรงตกเลยครับอะไรครับผมแฮร์รี่เคนแผงฤทธิ์ในเกมที่แล้วแต่ประเด็นหลักๆเลยคือแฮร์รี่เคนยืนระยะทุกเกมไม่ไหวครับทุกคนเราจะต้องเติม ในส่วนของตำแหน่งกองหน้าตัวรุกเข้ามาแน่ๆครับและตอนนี้ดูเหมือนว่าจะเจรจากับเซคูมาราเรียบร้อยครับทุกคนในตำแหน่งกองหน้าครับเด็กดาวรุ่งครับโอ้ 2.8 ล้านเอาเฟี้ยวๆเลยเรียบร้อยทุกคนแล้วก็เซ็นสัญญากันเลยดีกว่าอ่ะเรียบร้อยแบบเร็วตัวนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปนะครับ เอามาแข่งขันกับกักโปด้วยแหละ กักโปเนี่ยเป็นสำรองเบอร์2แฮร์รี่เคนอยู่แล้วส่วนเซคูมารา release clause อู้เขาเลือก release clause เหรอไม่เอาดีกว่าเราจะขอเก็บไว้ใช้ก่อนนะครับใครอยากได้ก็จ่ายตังค์มาเรียบร้อยแล้วก็ในส่วนของค่าเหนื่อยครับเราจะเพิ่มให้เป็น 30,000 ปอนด์แล้วกันสำหรับเซคูมาราจาก 20,000 นะขึ้นมา 30,000 แล้วก็โบนัสกินเปล่า 550,000 ครับทุกคนประมาณนี้ แล้วก็ด้วยความเป็นดาวรุ่งนะถ้ามีโอกาสลงสัก10 นัดก็ถือว่ามีความสำคัญนะเราให้เพิ่มอีก 500,000 แล้วกันทุกคนโอเคจัดไปสำหรับดีลนี้ผมว่าน่าจะปิดได้ไม่ยากนะเรียบร้อยครับทุกคนเซคูมาราครับกองหน้าฝรั่งเศสรายนี้ก็เข้ามาสมทบกับทีมซึ่ง บอกได้เลยว่าน่าจะมาเป็นสำรองเบอร์ 3 ให้กับโคดี้กักโปนะเป็น type คล้ายๆกับเนี่ยแหละครับผมกักโปเนี่ยแหละทุกคนนะเป็นกองหน้าที่มีรูปร่างสัดส่วนที่ดีแต่ว่าคล่องแคล่วใช้ได้ทุกคนเรื่องความคมเนี่ยต้องพัฒนากันในอนาคตนะเพราะน้องเพิ่งเด็กนะครับอาจจะพึ่งค่อนข้างยากหน่อยแต่ว่าเราซื้อมาเพื่ออนาคตนั่นเองครับตัวนี้ เรียบร้อยครับปิดดีลแล้ว เอาละครับผมดีลคามาวิงก้าเนี่ยตอนนี้เนี่ยเปิดให้เราเจรจาแล้วซึ่ง ผมจะเจรจาเลยแล้วกันนะครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาและก็เสียเวลาทุกคนจัดไป คือไม่ได้แล้วคือถ้าเราปล่อยทีมงานไปเจรจาต่อรองผมว่ามันมีปัญหาแน่ๆเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคามาวิงก้าครับเราตัดสินใจเองเลยแล้วกันนะครับทุกคนเราจะยื่นไปก่อนที่50ล้านกลมๆครับบวกกับ sell on clause สัก 10% ให้อันเชลติ แม่ยิ้มด้วยอันเชลติ <laughs> ดูซิว่าจะว่าอย่างไรอันเชลติขอแลกกับราบิโอนวัด แต่จริงๆราบิโอนผมอยากเก็บไว้อยู่นะอย่างน้อยมันก็ยังพอใช้การได้นะทุกคนทำเป็นเล่นไปถ้ามันดีไม่ดียังไงเนี่ยผมว่าปีหนึ่งค่อยตัดสินแล้วกันเนาะ57ล้านจากอันเชลติอ่ะโอเคงั้นผมตกลงแล้วกันไม่ได้แพงเกินไป แล้วก็มาดูครับว่าคามาวิงก้าจะยอมเป็นนักเตะระดับไหนของทีมลิเวอร์พูลครับ จาก 64,000 เหลือ 43,000 โอ้โหลดลงไปเยอะเหมือนกันเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยโอ้โหมีแต่ได้กับได้ครับดีลนี้คามาวิงก้า เสร็จสักทีเราส่งทีมงานไปเจรจาต่อรองอย่างนานตอนนี้ก็ถึงเวลาครับที่จะเปิดตัวน้องสักทีครับโอ้โหเป็นเดือนและดีลนี้ยื้ออยู่นานมาก ข้อดีของคามาวิงก้าทุกคนนอกจากจะเล่น CM ได้เป็น Box to Box ใช่ไหม ยังเล่นเป็นแบ็กซ้ายได้ด้วยครับตอนอยู่เรอัลมาดริดก็จับไปเล่นบ่อยครั้งเพราะฉะนั้นเนี่ยวิงแบ็กซ้ายถ้าดาวิดรามไม่พร้อมดาวิดรามไม่ฟิตคามาวิงก้าพอที่จะยืนให้ได้ทุกคนก็สารพัดประโยชน์พอสมควรครับเราซื้อน้องมาเพื่อว่าเล่นเป็นกลางรับก็ได้กลาง box to box ก็ได้หรือว่าแบ็กซ้ายก็ได้เหมือนกันครับตัวนี้สารพัดประโยชน์มากนะ แล้วก็โอเคอะไรครับผมมีอีกหนึ่งดีลที่ผมจะให้ทุกคนเป็นตัวละครลับนะซึ่งคนนี้เนี่ยอายุแตะ30แล้วอะเป็นปีกนะครับผมเรียกว่าเก่งชิบเป๋งแต่โอเคเลยด้วยอายุที่มันเยอะเนี่ยผมว่ามาสลับใช้กับควารัสเคเลียได้เพราะว่าในส่วนของทางขวาเนี่ยมันก็จะมีบูโกโยซาก้าแล้วหลุยส์ดีอาร์ตควารัสเคเลียด้วยซ้ำนะครับแต่ด้วยความที่นักเตะคนนี้มันเก่งมากสารพัดประโยชน์นะครับเล่นตัวรุกได้หมดเลยเราก็จะเซ็นเขาเข้ามานะครับแล้วก็จะมีประสบการณ์ที่ดีมากๆตัวละครลับที่เราจะดึงเข้าสู่ลิเวอร์พูลครับราคาเนี่ยแรงแน่นอนแต่ว่าเรามีเงินอยู่400ล้านผมว่าเราสามารถที่จะดึงเนม่าเข้ามาสู่ทีมลิเวอร์พูลได้ครับทุกคนเอาล่ะตอนแรกเนี่ยผมอยากจะดึงคลีเลียนเอ็มบัปเป้มานะพูดตรงๆเลยแต่ผมไปดูราคาแล้วแม่งเกือบ300ล้าน <laughs> กูไม่ไหวจริงๆผมว่าเนม่ายังพอได้อยู่นะครับ45ล้านครับทุกคนบวกกับดาร์วินนูเยสนะ แล้วก็ให้ sell on clause 10% สำหรับเนม่าดูซิว่าปารีสเขาจะโอเคกับดีลนี้หรือเปล่างั้นก็ขอสักประมาณ47ล้านได้ไหม47ล้านบวกกับดาร์วินนูเยสก็จะกลายเป็น100ล้านพอดีครับดีลนี้ผมว่าสมน้ำสมเนื้ออยู่นะอ่ะจัดไป โอ้โหเขาไม่ยอมให้ต่ำกว่า50ครับทุกคนโอเคงั้นขอ50กลมๆแล้วกันสำหรับปารีสนิดนึงแล้วกันไปปารีสเอาหน่อยเฮ้ย เรียบร้อยเสีย50ล้านกับนักเตะที่ไม่ได้ใช้1คนครับผมว่าก็ค่อนข้างคุ้มนะได้เนม่าเข้ามา1เลยคือเรื่องของความพีคครับทุกคน ประสบการณ์นะครับความมหัศจรรย์ถึงแม้จะแก่อยู่แต่ว่านอกจากจะเลี้ยงเก่งแล้วเนี่ยเรื่องการจ่ายบอล killer pass เนี่ยแถมมีแฮร์รี่เคนที่หาช่องเก่งอยู่แล้วผมบอกเลยว่ามันแน่ๆครับทุกคนเอาล่ะทุกคนก็ในส่วนของค่าเหนื่อยครับเนม่าเรียกมาที่ 185,000 ปอนด์ซึ่งก็ไม่ได้ถึง 200,000 นะผมว่าถือว่าเป็นราคาที่ดีมากสำหรับเนม่าทุกคนโอเค ปิดดีลเลย ค่าเหนื่อยไม่ถึง 200,000 ครับแล้วก็เสียเงินจริงๆเพียงแค่50ล้านเท่านั้นกับนักเตะ1คนที่ไม่ได้ใช้ผมว่า1เลยแค่ขายเสื้อปีเดียวผมว่าก็น่าจะคืนทุนแล้วสำหรับลิเวอร์พูลครับทุกคน <laughs> เรียบร้อย เรียบร้อยครับเนม่าจูเนียร์ครับผมเดินทางเข้าสู่ลิเวอร์พูลด้วยค่าตัว50ล้านบวกดาร์วินนูเยสครับ และเนม่าครับเขาใส่เบอร์10ใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปเปลี่ยนเบอร์10ให้เขา เรียกว่าเป็นการให้เกียรติแล้วกันนะครับผมเพราะว่าเป็นนักเตะระดับสูงนะแล้วก็ เบอร์9เนี่ยผมจะเปลี่ยนให้เป็นแฮร์รี่เคนแล้วกันทุกคนผมว่าน่าจะโอเคนะแฮร์รี่เคนตอนนี้ใส่เบอร์10อยู่ใช่ไหมอะไรครับผมวันนี้ในเกมกับเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยผมจะลองให้ลูอิสดังลงเป็นเซนเตอร์ตัวจริงแทนคิมมินแจและอยากรู้ว่ามันจะแตกต่างกันเยอะไหมส่วนเนม่าวันนี้ออกสตาร์ทเลยครับคามาวิงก้าอาจจะต้องรอในส่วนของครึ่งหลังนะเดี๋ยวว่ากัน เอาละครับผมเนม่าเปิดตัวกับลิเวอร์พูลครับทุกคนโอ้โห มาในวัย 30 แต่ก็ยังแจ๋วได้อยู่นะผมว่านะ ยังไม่ได้เกินไปสักเท่าไหร่ครับในส่วนของอายุยังได้อยู่แหละเลสเตอร์ซิตี้ครับเปิด King Power ต้อนรับลิเวอร์พูลครับ ลิเวอร์พูลเปิด ฤดูกาลมา 2 นัดครับชนะ 1 เสมอ 1 นะ นัดแรกเสมอเวสต์แฮมมา 0-0 นัดที่ 2 ครับ ชนะ 2-1 ครับ แล้วก็เลสเตอร์ซิตี้ครับทุกคนเจ้าบ้านครับ 4-2-3-1 นะ ถือว่าผู้เล่นโอ้โหเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตาไปเยอะมากทุกคนส่วนลิเวอร์พูลครับระบบเดิมครับเปลี่ยน 2 ตำแหน่งลุยส์ดังกับเนม่าจูเนียร์นะ วันนี้เนี่ยเรื่องของการ press อาจจะลดลงไปครับเพราะว่ามีเนม่ากับแฮร์รี่เคนวัย 30 ทั้งคู่นะครับ แฮร์รี่เคนอาจจะไม่ถึง 30 แต่ก็เกือบแล้วแต่ว่าในส่วนของ เรื่องของการสร้างสรรค์เกมน่าจะดีขึ้นนะทุกคนนะ และเกมเริ่มจากแฮร์รี่เคนเขี่ยบอลย้อนหลังมาจูดเบลลิงแฮมเพาะง่ายๆครับแล้วเบลลิงแฮมฝากออกมาที่ซาก้าดึงออกขวาไปเทรนต์ไม่ค่อยเติมเท่าไหร่ครับพอไม่เติมเนี่ยโอ้วนกลับเข้ามาก็แน่นเลยครับแม็กลิสเตอร์ฝากเข้าในที่แฮร์รี่เคนซ้ายกดเอาแล้วแม็กลิสเตอร์มาอีกทีปั๊มโอ้โหแล้วดูครับแฮร์รี่เคนแฮร์รี่เคนมาแย่งแฮร์รี่เคนมาแย่งแต่ก็เสียบอลไปโอ้โหแล้วเปิดแต่มุมของเลสเตอร์ซิตี้ครับเปิดมาเสาแรกรับได้จากรายาและด้านหน้ามีบูกโยซาก้ารออยู่ขว้างมาแบบแม่นๆซาก้าเก็บได้แล้วคนเดียวสิครับตอนนี้ซาก้าอยู่คนเดียววนเข้ามาซาก้ารอคนเดียวฝากเข้าด้านในแล้วเห็นด้านหน้าเป็นแฮร์รี่เคนโอ้โหเซาเตอร์ โอ้เจ้าอ้วกลูกนี้มันเกี่ยวได้ยังไงวะน่ะ ฝากเข้ามาด้านในแฮร์รี่เคนแฮร์รี่เคนออกมาด้านซ้ายมาที่เนม่าจูเนียร์วนมาเนม่าเปิดพุ่งๆเข้าไปแต่ว่าตรงกลางไม่มีคนเข้าชาร์จเวสต์แฮมนั้นใน part ที่แล้วก็มีปัญหาครับเจอรับแน่นๆไปไม่ไหวเหมือนกันดาวิดรามฝากมาที่เนม่า เนม่าดึงจังหวะอยู่แล้วดูครับขึงเล็กน้อยฝากเข้ามาตรงกลางสวยๆแม็กลิสเตอร์หักข้อมาแฮร์รี่เคนแฮร์รี่เคนแตะขวาแล้วแฮร์รี่เคนจะไม่ได้ยิงครับโอ้โห ไปแตะเข้าทางของเขาไปเองครับแฮร์รี่เคนน่าเสียดายมาก ไม่มีโอกาสได้หายใจเลยแล้วมงได้ที่แม็กลิสเตอร์เนม่าช่องนี้เห็นแฮร์รี่เคนหลุดไปแล้วแฮร์รี่เคนแตะขวาสวยๆแฮร์รี่เคนขวายิงติดบล็อกอีกโอ้โหอะไรครับผมครึ่งหลังมาดูกันครับผมว่าจะเจาะได้หรือเปล่าครับครึ่งหลังอลองโซ่ครับ สั่งเทรนต์กับดาวิดรามนี่ก็น่าจะเติมมันกว่าเดิมแน่ๆครับลุยส์ดังยกไปซัตเตอร์แบ็กเก็บได้สวยๆครับพัสซันดาก้าแล้วหยอดมาสวยๆจังหวะนี้ไม่ล้ำด้วยหลุดขึ้นมาอเล็กซ์ยิงโอ้โห แล้วมงทิ้งออกไปแล้วโดนสวนโอ้โหเกือบไป แล้วจังหวะนี้รอเติมมาเบลลิงแฮมสวยๆแล้วมาที่เทรนต์รอเติมไปบูโยซาก้าหลุดมาดีจะจัดบูโยซาก้ารอช่องนี้แฮร์รี่เคนเติมอ้อมมาแฮร์รี่เคนกดแสกหน้าเลยโอ้โห เหลือเกินจริงๆ บทจะยิงก็ยิงซะเลยครับแฮร์รี่เคน นี่ยังไม่ได้เกี่ยวกับการเปลี่ยนตัวเลยเพราะเราขึ้นทางกาบขวาครับยังไม่ได้ใช้งานทางซ้ายเลย โอ้และแฮร์รี่เคนกับบูโยซาก้าทำได้ดีมากและแฮร์รี่เคนโอ้โหยิงแบบ เวอร์จัดลูกนี้คือมุมแคบเอาแบบตรงๆเลยฮะโอ้คมกริบจริงๆ โอ้ยอมเลยฮะลูกนี้ คือยิงแบบดื้อๆแล้วก็ <laughs> เข้าแบบดื้อๆเลย ประตูที่3ในลีกครับมาแล้วครับแฮร์รี่เคนครับ เอาลิเวอร์พูลครับโอ้จำเป็นต้องเปลี่ยนจริงๆครับแฮร์รี่เคนครับคือพี่แกเนี่ยแรงไม่เหลือนะที่จะไล่แดนหน้าจำเป็นต้องเอากักโปลงมาเพื่อที่จะช่วยไล่แดนหน้ากันหน่อยนะทุกคนอเล็กซ์ตอบส้นกลับไปแมดิสัน ฝากกลับไปนู่นเลยครับที่เตเต้ ดึงกลับมาสวยๆครับที่แมดิสันแล้วติเต้ออกมาด้านขวาแล้วแมดิสันวนกลับมาอเล็กซ์โอ้โหจ่ายดีมากแล้วโอ้โหลูกนี้ ต้องชมครับ โอเลสเตอร์ซิตี้จ่ายบอลโคตรอหังการลูกนี้ยอมเลย ดูครับจ่ายบอลกันโหดมากวนกลับไปกลับมาจนโอ้โหเห็นช่องครับ
But I don't think the keeper should be
และคือเช็คล้ำหน้ากันไม่ดีโอ้ปัญหาเดิมๆของลิเวอร์พูลครับคือการเช็คล้ำหน้าและลูกนี้โดนแสกหน้าโทษราย่าลำบากเลยครับโอ้โหยิงโคตรดีอะไรครับลิเวอร์พูลสถานการณ์กลับมาเหมือนเดิมแล้วยกขึ้นมาด้านหน้ากักโปมงปะทะโอเสียบอลอีกแล้วบอลกองหน้าเก็บไม่ได้เลยและยกไปจังหวะนี้ราย่าออกมารับโอ้รายาคว้างเร็วเลยครับ โอ้ต้องสวนแล้วลิเวอร์พูลมาที่บูโยซาก้าฝากเข้าด้านในที่ตรงนี้ละกักโปอ้อมมาแล้วสวยๆโคดี้กักโปหลุดมาโคดี้กักโปเสาสองรออยู่เรียบร้อยควารัสเกเลีย โอ้บางทีเนี่ยก็ต้องยอมรับนะว่าแฮร์รี่เคนจังหวะ sprint มันก็ไม่ได้เร็วเหมือนกักโปนะซึ่งโอ้โหเห็นได้ชัดเลยว่ากักโปมีประโยชน์กับการเล่นบอลทะลุหลังช่องมากกว่าแฮร์รี่เคนนะ เนี่ยทุกคนโอ้โหคือแตะจังหวะนี้คือ speed มันคนละเบอร์กับแฮร์รี่เคนไปแล้วครับด้วยวัยมันต่างกันเยอะนะ แล้วทับโซบะออกมาด้านขวาและช่องนี้เห็นลุยไปแล้วโคดี้กักโปหลุดมาโคดี้กักโปมาแล้วรอเติมด้านในส่งไปแน่นๆแล้ว แต่ว่าเสาแรกเขาดักรออยู่แล้วครับผู้รักษาประตูประสาทยาวขึ้นมาคามาวิงก้าขึ้นมงแล้วฝากขึ้นมาสวยครับทับโซบะมาได้ดีมากๆเบลลิงแฮมช่องนี้อ้อมมาแล้วโอ้โหเทนสวยมากๆเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนขวากดแล้วเรียบร้อยเลยโอ้โหต้องชม จูดเบลลิงแฮมโอ้โหดึงจังหวะหนึ่ง step และแทงหายเลย โอ้โหมันต้องอย่างนี้ครับทีมลิเวอร์พูลมันต้องเป็นอย่างนี้ครับทุกคน แหมไม่ใช่แบบว่าโดนเลสเตอร์กดอยู่ฝั่งเดียว เนี่ยครึ่งหลังพอเร่ง speed ขึ้นมาเร็วขึ้นเนี่ยจะเห็นได้เลยว่าเขาก็ตั้งรับไม่ทันเราเหมือนกันนะ และโอ้โหเติมมาดีมากครับเทเลสเตอร์อาโนยิงเต็มข้อเลยครับเข้าเสาสองไปแบบแน่นๆเลย เอาแล้วควารัสเคลีโอ้โหกรรมการใจร้ายชิบเป่งกำลังจะได้ส่วนเพิ่มอีกประตูที่ 4 แต่ก็จบไปที่
Well, they were good today.
3-1 แม่
Some of their passing
อย่างที่บอกครับ
excellent.
ครึ่งแรกเล่นไม่ดีแต่ครึ่งหลังมีการแก้ไขครับอลองโซแล้ว
Keep it going.
ทีมดูดีขึ้นครับปีกกล้าเติมมากขึ้นเกมดูเร็วขึ้นโอ้โหดูมีการแก้ไขแบบทันควันนะทุกคน แล้วก็ 3 แต้มต่อเนื่องของลิเวอร์พูลครับ เอาละครับผมเรียบร้อยก็เก็บชัยได้เพิ่มเติมครับควารัสเคเลียก็ลงมายิงขึ้นนำให้กับทางด้านของลิเวอร์พูลครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนครับทุกคน แล้วก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันในส่วนของการจับฉลากยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะลิเวอร์พูลจะได้ไปอยู่กลุ่มไหนกับใครบ้างทุกคน เดี๋ยวไปดูกัน กลุ่มของลิเวอร์พูลก็น่าจะเป็นกลุ่มปัจจุบันนะครับผมก็คือ FC ปอร์โตเลเวอร์คูเซ่นแล้วก็เรนเจอร์นะกลุ่มอื่นๆก็น่าจะเป็นกลุ่มปัจจุบันเหมือนกันที่เกิดขึ้นตามจริงทุกคนใช่เลยนะครับเพราะว่าในกลุ่มปัจจุบันเนี่ยแมนยูไม่ได้มีอยู่นะครับก็ถือว่าโอเครายชื่อดังนี้ทุกคน10 ชั่วโมงสุดท้ายตรงนี้ครับเราจะมาต่อกันใน part ต่อไปเพราะว่าผมจะรอเก็บตกคอมเมนต์นะเผื่อทุกคนอยากจะให้ผมเซ็นใครเพิ่มเข้ามานะครับก็บอกกันได้แล้วก็ถ้าใครมันดูทรงนะครับเข้ากับทีมทีมนี้เราก็จะเซ็นเข้ามานะครับผมจะได้มีเวลา10 ชั่วโมงในการที่จะเจรจานักเตะเข้ามาสักคนหรือ2คนนะเพราะว่าตอนนี้เงินเราก็ยังเหลือเยอะอยู่นะครับหลายร้อยล้านอยู่เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่อยากให้ผมเซ็นใครคอมเมนต์กันใต้คลิปนะครับเดี๋ยวผมจะไปอ่านแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเจอกันคลิปต่อไปครับจะได้เข้ามาเซ็นกันถ้าใครเหมาะสมเราจะนำเข้าสู่ทีมลิเวอร์พูลทีมนี้ทุกคนใครชอบอย่าลืมกดไลค์ให้กับลิเวอร์พูลทีมนี้ด้วยแล้วกันนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับชาบี้อลองโซนะแล้วก็ไลฟ์สดก็เดี๋ยวจะกลับมาลุยกันเหมือนเดิมครับในช่วงวันอังคารนะทุกคนนะขออภัยในช่วงวันเสาร์อาทิตย์ด้วยครับผมอยู่ต่างจังหวัดนะครับผมก็ อาจจะไม่มีเวลาไลฟ์สดให้ทุกคนได้รับชมนะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในช่วงวันอังคารนะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย